สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันในสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ ทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส พื้นที่สื่อสารจากปากใต้นะครับ ซึ่งรายการทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส นั้นเป็นหนึ่งในพันธกิจขององค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยนะครับ ที่จะผลิตรายการโดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยโดยเฉพาะรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นรายการทีวีภูมิภาครายการแรกของไทย พี บี เอส นะครับ ซึ่งได้เริ่มออกอากาศตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา โดยในช่วงเวลาแรกนะครับ ก็ได้ออกอากาศในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ดีสลาตันณแดนใต้นะครับรายการโทรทัศน์ของพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสองถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดีสลาตัน ณ แดนใต้ ออกอากาศเฉพาะ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดำเนินรายการโดย อาจารย์ฮาฟิซ สาและ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี รูปแบบและเนื้อหารายการเป็นลักษณะสารคดีเชิงข่าว และการสนทนาประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นเนื้อหาเกี่ยวกับ ห้า จังหวัดภาคใต้ในทุกมิติ ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ สังคม ศิลปวัฒนธรรม เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้เข้าใจภูมิภาคที่ใกล้ชิดตัวเองดีขึ้น อีกทั้งยังได้เปิดโลกทัศน์ประชาชนในพื้นที่ให้กว้างขวางขึ้น โดยนำเสนอเรื่องราวจากโลกภายนอกทั้งวิถีชีวิตชาวไทยมุสลิมในภูมิภาคอื่นๆ รวมทั้งในต่างประเทศมานำเสนอ โดยเน้นวิถีชุมชน ประเพณี วัฒนธรรมที่หลากหลาย ยึดหลักตามแนวทางสมานฉันท์เพื่อให้เรารู้จักกันมากยิ่งขึ้น
ตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีนะฮะที่ผ่านมาในการนำเสนอรายการตั้งแต่เริ่มต้นเป็นช่องทางการนำเสนอของท้องถิ่นขึ้นไปเนี่ยจากรายการทีวีภูมิภาคไปสู่รายการที่ออกไปทั่วประเทศเนี่ยผมคิดว่าเราได้สร้างการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างให้เกิดขึ้นกับวงการสื่อนะครับในกระแสหลักรวมถึง การเปลี่ยนแปลงต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นในช่วงต้นที่รายการได้ได้ได้สื่อสารเรื่องราวของพื้นที่ขึ้นไปตลอดจนพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับซึ่งประเด็นหลายๆอย่างที่เราได้นำเสนอเนี่ย สิ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือความรู้สึกของคนในพื้นที่ที่รู้สึกว่าเขามีช่องทางในการนำเสนอเขารู้สึกว่าเรื่องราวธรรมดาเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความสวยงามหรือว่าเรื่องราวของความเดือดร้อนเรื่องราวของสิทธิของเขา ทุกอย่างเขามีช่องทางที่จะจะนำเสนอต่อสาธารณะให้คนภายนอกได้รับรู้นะครับในสิ่งที่เขารู้สิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขารู้สึก
บางเรื่องเนี่ยแม้แต่ว่าแม้แต่เป็นเรื่องอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ไม่เคยรู้มาก่อน อย่างอย่างบางประเด็นเนี่ยเอ่ออย่างชุมชนข้างนอกเนี่ยเขาก็ ดูเป็นเป็นเรื่องราวแค่บางทีสารคดีที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่โดยตรงเนี่ยซึ่งเขาเองเขาก็ไม่ได้รู้ประวัติความเป็นมาเนี่ยอันนี้ก็ทำให้เขาได้รู้เรื่องราวในพื้นที่ของตนเองมากขึ้น
ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดีสลาตัน ณ แดนใต้ได้ออกอากาศทั่วประเทศและขยายพื้นที่ในการนำประเด็นต่างๆทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้มานำเสนอทางรายการโดยเน้นให้รายการเป็นพื้นที่สื่อสารของผู้คนจากภาคใต้
คือในในตลอดระยะเวลา ห้า ปีดีสลาตัน ณ แดนใต้นี่ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างชุมชนหลายๆประเด็นด้วยกันนะที่ที่ทำให้ เราได้สื่อสารในระหว่างกันโดยเฉพาะกรณีของการเจรจาสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นความหวังนะครับของคนในพื้นที่ที่อยากจะให้เห็นพื้นที่ตรงนี้มีความสงบสุขแล้วก็อยู่ด้วยความปรองดองแล้วก็อยู่ด้วยความสามัคคีร่วมกันในการสร้าง การพัฒนาในพื้นที่อย่างแท้จริง
ท่ามกลางความรุนแรงของเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นรับรู้เรื่องราวและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากสื่อต่างๆตลอดมานะครับทั้งจากฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองและนักวิชาการที่บอกเล่าเรื่องราวและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรายวันนะครับในขณะที่เสียงของผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์โดยตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงของการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเสียงของความอยุติธรรมเสียงของความหวังนั้นเราไม่ค่อยได้ยินรับรู้และปรากฏสู่สังคมมากนัก สิบ ปีของเหตุการณ์ความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่มากมาย ชุมชนที่เคยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขมาเนิ่นนาน บนวิถีแห่งพหุวัฒนธรรม ต้องหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ครอบครัวที่เคยอยู่ร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตา ต้องขาดเสาหลักของครอบครัว หลายชีวิตต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องดำเนินชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางความหวาดกลัว ความรุนแรงที่เกิดขึ้นยืดเยื้อยาวนาน นอกจากไม่เห็นความหวัง เหตุการณ์ความไม่สงบจะยุติลงแล้ว ความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยังก่อให้เกิดการสูญเสีย และเงื่อนไขขยายตัว และมีปัญหาทับถม ซับซ้อนอีกมากมาย หลายเรื่องราว
รายการดีสลาตันนะก็ให้ความสำคัญกับประเด็นผู้หญิงในพื้นที่ความขัดแย้งของจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาก แล้วก็เปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้เรานะคะได้ ใช้รายการนี้ในการส่งเสียงออกไปนะคะและเป็นส่วนหนึ่ง ของการขับเคลื่อนนะคะหนุนเสริมกลุ่มองค์กรภาคประชาสังคม ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะและโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มองค์กรผู้หญิงเนี่ยทางนี้ก็ให้ความสำคัญมาก
กำลังใจที่ดีๆสำหรับข้าก็คือลูกๆเพราะข้านอนนอนอยู่ในห้องข้าก็มองดูลูกทุกวันเลยนอน
ขอพองให้จากคนที่ทำร้ายตรงนี้นะคะ ขอกลับมาให้เป็นคนดีเถอะ
เรื่องราวของการสูญเสียรายวันเนี่ยออกมาทางสื่อเยอะแยะไปหมดนะคะแต่ว่าในกลุ่มที่สองเนี่ย คนไม่ค่อยได้รับรู้รับทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของคนเหล่านี้
สามีก็โดนโดนโดนคดี ช่วงแรกๆก็คือทุกคนก็ทางชาวบ้านก็จะ รู้ว่าเหมือนกับว่าเราเป็นแนวร่วมประมาณนั้นเขาไม่ยอมรับเท่าไหร่กับเราเนี่ย
ตัวก้าเองกระทบในเหตุการณ์ตากใบนี้ลูกเป็นจำเลย แล้วก็หลังจากนั้นสามเดือนสามีก็ถูกยิงเสียชีวิต
เราคิดว่าในสังคมไทยเนี่ยรู้แต่ว่ามีผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ความรุนแรงชายแดนใต้เนี่ยเยอะมาก แต่ถามว่า คำว่าได้รับผลกระทบเนี่ยมันได้รับอย่างไร
นั้นหน้าที่ของเราก็คือทำยังไงที่ให้เสียงของคนที่ถูกกระทำเสียงของคนได้รับผลกระทบ เสียงของคนที่เป็นเหยื่อเนี่ย มัน ถูก ได้ยินได้ฟังเนี่ยนะ มันยุติได้แล้ว นะคะเพราะมันเกิดผลกระทบ มากเพียงพอแล้ว มีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ประมาณ หกพัน คน มีคนได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ หมื่น คน หนึ่งหมื่นหกพัน คนเนี่ยตลอด ระยะเวลา สิบ ปีเนี่ยมันนานมากเพียงพอแล้ว
ชีวิตก็อันนั้นเหมือนกับอะไรบทละครบทหนึ่ง โอ้โห ต้องเจ็บ ทุกข์แล้วก็ ต้องทำงานหนักต้องเลี้ยงลูกลูกก็คงไม่เข้าใจเพราะว่าไปโรงเรียนอ่ะลูกคนโตเขาบอกว่า แม่นี่ไปวันนี้ไปโรงเรียนมีเพื่อนล้อเลยบอกว่า โอ้เป็นลูกโจรแบบเนี้ย ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวแล้ว ก็คือว่าอยากให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็คืออยากให้ลูกเรียนสูงๆอ่ะความหวังของข้าก็คือไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าทรัพย์สินเงินทองก็ไม่มีแล้ว บ้านก็นี่ที่ดินก็เป็นของอาแบนิดเดียว ก็คือว่าอยากจะให้ลูกเรียนให้เป็นคนดี ก็อยากอยากจะตั้งใจเนี่ยเป็นเครือข่ายที่ว่าพอที่เขาไว้วางใจเราได้ ก็แค่นั้นนะคะ รู้สึกภาคภูมิใจต้องอดทนต้องสู้อุปสรรคฝ่าฟันเลี้ยงต้อง สู่สังคมและพระวี ก็คือว่า ก็รู้สึกว่าก็นี่เป็นเป็นคนที่ว่า เป็นคนธรรมดาแต่ว่าเขาให้ความสำคัญแก่เราด้วย
แต่ว่าถ้าเจาะมาที่ ในส่วนของเรื่องความเคลื่อนไหว ของกลุ่มองค์กรผู้หญิงนะคะ ในกระบวนการสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะเรื่องราวของผู้ได้รับผลกระทบนะคะที่เขาสามารถ ก้าวข้ามวิกฤตในชีวิตของตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมามีบทบาทนะคะในกระบวนการสันติภาพในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นนักเยียวยานะคะจะเป็นนักสิทธิมนุษยชนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นว่าดีสลาตันเนี่ย ให้ความสนใจนะคะแล้วก็ หยิบยกประเด็นพวกนี้นะคะ ออกทางรายการดีสลาตันแล้วก็สัมภาษณ์นะคะผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยที่มีบทบาทต่อชุมชนสังคมเนี่ย ในกระบวนการสร้างสันติภาพในพื้นที่เนี่ยออกอากาศนะคะอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่ทำเป็นซีรีส์นะคะ ห้าหกตอนนะคะก็เป็นการ คล้ายๆเป็นการตีแผ่ชีวิตเรื่องราวของ ผู้หญิงที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่นะคะ ที่สามารถที่จะ ก้าวข้ามจากวิกฤตชีวิตลุกขึ้นมามีบทบาท ช่วยเหลือคนอื่นๆในชุมชนในช่วยเหลือคนอื่นในชุมชนสังคมได้
ก็ ก็ใจไม่ดีเหมือนกันว่าเออแบบเห็นหน้าลูกสาวแล้วก็ ใจหวั่นๆเหมือนกัน แล้วก็มาบอกว่า อายะถูกยิง ก็ขับรถชนต้นไม้ด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็ หน้าแดงอะไรแบบนี้ ตอนที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆก็มีคนมาบอกว่าอืมไม่เป็นไร อัลเลาะห์อยู่ อัลเลาะห์จะดูแลและช่วยเหลือเราถ้าเกิดว่าเราศรัทธาและเชื่อมั่นในพระองค์
โศกนาฏกรรมแห่งชีวิตของทั้ง สิบเก้า ครอบครัวที่ถ่ายทอดจากเสียงของความหวังของผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ในห้วง สิบ ปีที่ผ่านมา ความเจ็บปวด ความสูญเสีย และการดิ้นรนต่อสู้ชีวิตต่อไป หลังต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัว ทำให้ผู้หญิงหลายคนต้องปรับเปลี่ยนบทบาทของตัวเองจากช้างเท้าหลังมาเป็นช้างเท้าหน้า เพื่อนำพาครอบครัวต่อไป หลายคนเปลี่ยนจากผู้สูญเสียไปเป็นผู้เยียวยาให้กับผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกัน เพื่อรอวันสันติภาพกลับคืนมา เสียงของความหวังคือเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ที่ได้ใช้ดีสลาตัน ณ แดนใต้เป็นพื้นที่สื่อสารไปยังสังคมภายนอก
อันนี้อันนี้มีผลมากนะคะที่ที่ทางดีสลาตันให้ให้พื้นที่ให้โอกาสกับเรานะคะทำให้ คนที่ชมรายการเนี่ยซึ่ง จากถ้าเป็นรายการทั่วไปหรือว่าพื้นที่สื่อทั่วไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรนะคะ อาจจะรู้แค่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้นะมีคนเสียชีวิตมีคนได้รับบาดเจ็บ ได้รับผลกระทบอย่างนี้นะอะไรเงี้ยอาจจะมีแง่มุมประมาณนั้นนะคะแต่ว่าที่มากกว่านั้นเช่นแง่มุมว่าเขาเขาก้าวข้ามจากชีวิตของการเป็นผู้รับผลกระทบเนี่ย มามีบทบาท นะคะสร้างสันติภาพในพื้นที่ยังไงหรือพยายามสร้างสันติภาพในพื้นที่ยังไงมาเป็นคนที่เยียวยาช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไงนะคะมาเป็นนักสิทธิ์ที่คอยปกป้องสิทธิ์ให้กับคนในครอบครัวให้คนในชุมชนให้กับผู้รับผลกระทบคนอื่นได้ยังไงแล้วก็ทำให้คนที่ รับชมเนี่ยเข้าใจนะคะในชีวิตของเอ่อ ผู้ที่เป็นเหยื่อแล้วก็ก้าวข้ามจากการเป็นเหยื่อมาเป็น คนที่คอยช่วยเหลือผู้รับผลกระทบคนอื่นในชุมชนในสังคม
เมื่อกล่าวถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้คนทั่วไปนั้นคิดว่าดินแดนณปลายด้ามขวานเป็นพื้นที่ขัดแย้งรุนแรงซึ่งบดบังสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตผู้คนต่างศาสนาที่อยู่ร่วมกันมาช้านานเห็นได้จากร่องรอยหลักฐานประวัติศาสตร์โบราณวัตถุและศิลปวัฒนธรรมที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตมากมายที่พัฒนาการมาอย่างยาวนาน ผู้คนส่วนใหญ่ในดินแดนแห่งนี้คือชาวไทยเชื้อสายมาลายูที่นับถือศาสนาอิสลามใช้ภาษามาลายูปัตตานีในการสื่อสารกัน แม้ปัจจุบันร่องรอยหลักฐานและเรื่องราววิถีชีวิตดั้งเดิมมาลายูของผู้คนพื้นถิ่นได้ถูกกลืนหายไปตามกาลเวลาและกระแสแห่งโลกาภิวัตน์ ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่ทางรายการของเราได้นำมาเสนออย่างต่อเนื่อง
ที่ผ่านมาก็ทางพิพิธภัณฑ์ก็ได้คลุกคลีงานกับทางดีสลาตันมาหลายครั้งนะครับก็พื้นที่แห่งนี้เราก็ทราบดีว่าในปัจจุบันสิบปีที่ผ่านมาก็จะมีแต่เรื่องความรุนแรงเรื่อง สิ่งที่ที่ดูแข็งนะฮะก็เลยดีสลาตันเป็นส่วนหนึ่งที่มาทำให้ ได้เผยแพร่ในสิ่งที่อีกอีกมุมหนึ่งของภาคใต้ที่ คนในภูมิภาคนี้ไม่ค่อยจะได้รู้มากนักและซึ่งก็ยิ่งปัจจุบันนี้ก็ยิ่งโอกาสที่จะลงมาที่นี่ก็น้อยเต็มที่นะฮะก็เลยดีสลาตันเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสื่อสารในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของคนที่นี่ให้คนที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆได้รู้จักคนที่นี่ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่มีความสวยงามที่อยู่บน ความหลากหลายของวัฒนธรรมซึ่ง แม้ว่าปัจจุบันนี้เหตุการณ์ยังรุนแรงอยู่แต่คนที่นี่ก็ยังอยู่อย่างแบบ เหมือนพี่เหมือนน้องตาม ไม่ว่าชาติพันธุ์มาลายูจีนหรือว่าไทยก็เราอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
หลุมฝังศพเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว เคียงคู่มัสยิดกลือเซะ ริมถนนอาเนาะรู อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี คือร่องรอยหลักฐานที่บ่งบอกถึงการเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวจีนโพ้นทะเลในเมืองปัตตานี เมืองท่าที่สำคัญในอดีต
ตอนนั้นความเจริญเนี่ยจะอยู่ที่ตรงตันหยงลูโละคือประมาณที่บ้านกือเซะนะครับ เป็นไชน่าทาวน์เลย หลังจากนั้นมาเอ่อก็ มีการเปลี่ยนทิศของแม่น้ำปัตตานี นะครับ มาเกิดที่ ปากน้ำเมืองปัตตานีปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วก็ความเจริญของ ชุมชนจีนยุคนั้นก็จะมีประมาณตอนต้นรัตนโกสินทร์ ประมาณ ช่วงรัชกาลที่สองนะครับช่วงรัชกาลที่สอง
กลิ่นอายและวิถีวัฒนธรรมชาวจีนพ้นทะเลที่บรรพบุรุษเข้ามาลงหลักปักฐานที่เมืองปัตตานีในอดีตจนกลายเป็นชาวเมืองปัตตานีในปัจจุบันยังคงถ่ายทอดและสะท้อนผ่านวิถีการดำเนินชีวิตและร่องรอยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงมีอยู่อย่างมากมายในเมืองแห่งนี้
ซึ่งสมัยนั้นก็อังกฤษเข้ามาปกครอง ก็เริ่มสร้างตั้งแต่ปลายรสี่ พอมามีบทบาทหนักก็ตอนแบ่งปันเขตแดน ก็ตอนสมัยที่เราเสียดินแดนครั้งที่สิบสาม ก็ได้ความอนุเคราะห์จากกรมศิลป์เข้ามาดูแล และจดทะเบียนเป็นโบราณสถานว่าอนุรักษ์ให้ชนชั้นหลังไว้ดูแล เอกลักษณ์ของสิ่งก่อสร้างก็ส่วนมากก็จะเป็น สถาปัตย์แบบท้องถิ่นคือผสม มีอิสลามบ้างมี จีนบ้าง
วังระแงะนะครับหรือว่าถ้าเรียกตามสำเนียงท้องถิ่นจริงๆคืออิสตานอหรือแกะถือเป็นวังสุดท้ายของ ราชตระกูลเรือแกะซึ่งกำเนิดที่ ชายแดนไทยมาเลเซียแล้วก็ค่อยๆย้ายวังมาเรื่อยๆซึ่งเรือแกะเนี่ยก็คือถูกเพี้ยนเสียงตามสำเนียงไทยเป็นระแงะและต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเมืองมาเป็นเมืองนราธิวาสปัจจุบัน
ทางเราก็ได้ร่วมกับดีสลาตันในเรื่องของสถาปัตยกรรมที่ถูกลืมเลือนในในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เช่นบ้านเรือนอาคารเก่าๆที่กำลังจะทรุดโทรมลงและก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของวังระแงะที่ทางกลุ่มของเราที่นี่พยายามที่จะ คือเรียกว่าพยายามที่จะหาช่องทางสื่อที่เราจะเผยแพร่เรื่องนี้ออกไปเพื่อให้คนภายนอกรู้ว่าคนที่อยู่ในจังหวัดเองอย่างเช่น มีตอนหนึ่งเขาคือว่าดีสลาตันได้นำเรื่องราวของวังระแงะออกไปแล้วก็ทำให้ผู้ว่าก็รีบ ที่จะมาหาวังแล้วก็มีแนวความคิดที่จะบูรณะวังขึ้นมานั่นคือเป็นเป็น feedback ของหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกับดีสลาตันมา
เราได้อย่างน้อยเราได้ศึกษาเกี่ยวกับวรรณคดีโบราณโบราณแล้วก็ที่เขา สาบสูญไปแล้วแต่เรามาศึกษาต่อแล้วก็นำสิ่งที่เราได้มาแล้วก็มาสเก็ตลงในสมุดวาดเขียนแล้วก็จากนั้นเราจะเก็บรอยต่างๆจากที่เราได้สเก็ตมาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเพื่อเป็นหนังสือทำมือแล้วก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตอีกอย่างหนึ่งให้คนในชุมชนของเราได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้
ครับกับมากมายเรื่องราวต่างๆณปลายด้ามขวานนะครับซึ่งทางดีสลาตันณแดนใต้ของเราได้ทำหน้าที่เป็นพื้นที่สื่อสารให้กับพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้มาตลอด หก ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งการนำเสนอรายการของเรานั้นไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะชี้ถูกชี้ผิดในประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่เราทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่เท่านั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับทางสถานีก็จะมีการปรับเปลี่ยนผังรายการนะครับให้เป็นไปตามนโยบายและทิศทางของทางสถานีซึ่งรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ของเราจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการนำเสนอรายการให้เป็นไปตามพันธกิจหลักของทางสถานีนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับ หก ปีดีสลาตัน ณ แดนใต้ทิศทางในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับสามารถส่งข้อคิดเห็นมาได้ทางทีมงานของเรานะครับหลายช่องทางด้วยกันนะครับเรามีเสื้อยืดดีสลาตัน ณ แดนใต้เวอร์ชั่นพิเศษนะครับมอบให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ยี่สิบ ตัวด้วยกันนะครับในช่วงนี้นะครับจะเข้าสู่ช่วงปีใหม่แล้วนะครับ ผมสุกลนนท์ศรีและทีมงานดีสลาตัน ณ แดนใต้ของเรานะครับก็ขอถือโอกาสอวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆท่านนะครับได้ประสบสิ่งดีๆสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ